ไงคะ โอเคไหม ไหนไหนลองวัดดูดิ ได้ไหมอะ ได้อยู่นะ ไม่โอเคนะเอานะ เอาชุดนี้ใช่ไหมคะ ไหนดูนี่มีชุดไหนอีก
คือไหน คือได้
โอ้น้ำมันเปื้อนไง มันเปื้อน
เฮ้ยช็อกโกแลต
ชุด โอ้เสื้อ ว่า
กระโปรง
ได้ไหมคะ ไม่เอา ไม่โอเค โอเค หาต่อนะคะ หาต่อไหมคะ ไหนคะ ไหนคะ อ๋อ เอามาดูนะ
มาดูว่า
เอามาดู เอามาดู หันมาดูหน่อย โอ้โห ไหวไหม
ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหว
มันหนัก แค่ตัวเดียวก็พอ
<laughs> อันเดียวก็พอแล้วใช่ไหมคะ โอ้
พอแล้ว
พอแล้วค่ะ ไป